เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตหลังจากที่ครม.เคาะเพิ่มวงเงิน 594 ล้านบาทกับโครงการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าวปีผลิต 64/65 หรือไร่ละ 1,000 บาท รับครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่หรือไม่เกิน 20,000 บาทนะคะและหลังจากที่ครม.อนุมัติงบเพิ่มเติมไปแล้วนะคะ และก็ได้มีหลายท่านหลายคนสงสัยว่าเมื่อไหร่จะประกาศวันโอนเงิน หรือเมื่อไหร่จะมีการโอนเงินนะคะ คลิปนี้เราจะมาอธิบายเพิ่มเติมทำความเข้าใจกันเล็กน้อยนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ จากที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา อนุมัติกรอบวงเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต 64/65 เพิ่มเติม 594.64 ล้านบาทนะคะ โดยยังคงยึดหลักการเดิมคือสนับสนุนทุนการผลิต และดูแลข้าวให้มีคุณภาพดีในอัตราไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือน ซึ่งการเพิ่มเติมกรอบวงเงินในครั้งนี้ เนื่องจากพื้นที่ปลูกข้าวของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนรอบที่ 1 ปีการผลิต 64/65 ณ วันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ มีจำนวน 62,117,643 ไร่ ซึ่งเพิ่มขึ้น 583,099 ไร่ จากเป้าหมายของโครงการที่ตั้งไว้ที่ 61,534,544 ไร่ จึงต้องใช้วงเงินใช้จ่ายช่วยเหลือเกษตรกรเพิ่มอีก 594.64 ล้านบาท โดยเบิกจ่ายงบประมาณคงเหลือจากโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 64/65 นอกจากนี้ยังคงเห็นชอบนะคะ ขยายระยะเวลาโครงการออกไปจนถึง 30 กันยายน 65 ซึ่งจากเดิมสิ้นสุด 31 พฤษภาคม 65 และขยายการจ่ายเงินออกไป ฟังดีๆนะคะ และขยายการจ่ายเงินออกไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2565 ซึ่งจากเดิมสิ้นสุดไปเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2565 นั่นก็คือพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับการโอนเงินในห้วงช่วงเวลาของการขยายเวลาการจ่ายเงินออกไป ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม ซึ่งถ้าถามว่าทำไมไม่บอกมาเลยว่าจะโอนวันไหนวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะคะ อันนี้รายละเอียดยังไม่มีการอัปเดตนะคะ ซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้จากธ.ก.ส.ในส่วนของลิงก์เช็ครายละเอียดหรือเช็คการโอนเงินจะอยู่ใต้คลิปนะคะ อัปเดตล่าสุดแล้วนะคะสำหรับครม.เคาะเพิ่มวงเงินกว่า 594 ล้านบาทกับโครงการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าว หรือไร่ละ 1,000 บาทนะคะ